ขณะนี้นะคะ อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำแม่ธินะคะตำบลบ้านธินะคะอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนนะคะ น้ำได้ล้นสปริงเวย์นะคะ ทุกคน น้ำล้นสปริงเวย์นะคะ ขอให้พากันระมัดระวังกันด้วยนะคะ ทุกคน น้ำล้นสปริงเวย์อ่างเก็บน้ำแม่ธินะคะ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ฝนก็ปรอยๆลงมาแล้วนะคะ กระแสน้ำก็แรงพอสมควรนะคะ ทุกคน น้ำได้ล้นสปริงเวย์ไปแล้วนะคะ ไหลลงสู่ คันคลอง ตามคลอง ชาวสวนนะคะ ชาวบ้านนะคะ ทุกคน ขอให้ได้ พากันระมัดระวังด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ผู้ประสบ ภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะ นี่คือรอบ